เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนนะผมวิธีการเพิ่มยอดแชร์ในคลิปวิดีโอ TikTok กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวก็ให้มาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะแล้วก่อนอื่นเลยนะครับผมเราได้กดเข้ามาที่ Google นะครับผมแล้วก็ให้มาพิมพ์ตรงนี้นะครับผมตามผมไปว่า KMM-TH นะครับผมพิมพ์ค้นหาตามกันมาเนาะ แล้วพอได้พิมพ์ค้นหาตามมาได้แบบนี้แล้วเราก็จะเจอเป็นเว็บไซต์นี้เลยนะครับผมก็เรากดเข้าไปกันได้เลยนะครับผมในเว็บไซต์เนาะ แล้วก็พอได้กดเข้ามากันแล้วในเว็บไซต์ก็จะมีให้เราได้กดลงชื่อเข้าใช้งานกดสมัครสมาชิกกันนะครับผมใครที่ไม่มีสมาชิกก็ให้เรากดสมัครกันไปได้เลยนะครับผมเรากดสมัครกันไปเนาะ แล้วก็พอได้กดสมัครกันมาแล้วนะครับผมเขาก็จะมีเราได้กรอกชื่อกรอกอีเมลกรอกรหัสผ่านอะไรกันไปเนาะแล้วก็มาติ๊กที่ตรงข้างล่างนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันนะผมแล้วกดสมัครไปเท่านี้ง่ายๆก็จะเป็นการสมัครได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับผมหรือว่าใครที่เป็นสมาชิกกันอยู่แล้วเราจะลงชื่อเข้าใช้งานนะครับผมก็ให้เรากดลงชื่อเข้าใช้งานที่ตรงด้านนี้ไปได้เลยนะครับผมเรากดกันไปเนาะ ก็กดกันไป แล้วก็พอได้กดลงชื่อใช้งานกันมาแล้วนะครับผมหรือว่าสมัครสมาชิกกันมาเนาะในหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมก็ได้มีหมวดหมู่บริการแพลตฟอร์มให้เราได้สามารถที่จะทำการกันได้หรือว่าจะมียอดเงินส่วนตรงด้านนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะมาทำการในส่วนตรงด้านนี้กันได้เนาะหรือว่าใครนะครับผมที่ไม่มียอดเงินหรือจะเติมเงินก็ให้เราได้มากดที่ตรงนี้กันได้นะครับผมที่คำว่าเติมเงินเนาะ แล้วก็พอได้กดเข้ามากันแล้วที่การเติมเงินนะผมหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ทำการเติมเงินกันได้เนาะและในส่วนของการเติมเงินนะครับผมก็จะมีหน้าต่างเป็นแบบนี้นะครับผมมีช่องทางในการเติมเงินให้กับเราได้เลือกกันได้ด้วยเนาะต้อง6ช่องทางแบบนี้เลยนะครับผมใครสะดวกสนใจช่องทางไหนในการเติมเงิน6ช่องทางนี้เราก็เลือกกันไปได้เลยนะผมในการเติมเงินเนาะ ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่เลยเนาะหรือว่าใครถ้าผมที่มียอดเงินกันอยู่แล้วหรือว่าเติมเงินไปได้แล้วเนาะทีนี้ให้เรากดกลับมาทำที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เรากันได้เลยเนาะ แล้วก็พอได้กดกลับมาแล้วที่หน้าต่างเดิมเว็บไซต์เราทีนี้เราก็เลือกแพลตฟอร์มและหมวดหมู่บริการกันเนาะเราก็เลือกไปก่อนเลยผมแพลตฟอร์ม TikTok นะครับผมคราวนี้เราก็มาเลือกกันที่หมวดหมู่นะครับผม เมื่อกี้เราเป็นการเพิ่มยอดแชร์นะผมเราก็อยู่ตรงนี้เลยเนาะเรากดกันไปผมเพิ่มยอดแชร์คลิปวิดีโอ TikTok พอเลือกไปได้คราวนี้เราก็เลือกที่บริการกันต่อผมจะเอา rate ราคาอะไรยังไงเนาะผมก็จะเลือกเป็นอันแรกนี้เลยแล้วกันก็กดไป แล้วพอเลือกไปได้ทั้งหมดหมู่และบริการแบบนี้แล้วก็ให้เรากดกลับมาถ้าผมที่คลิปวิดีโอ TikTok ของเราเพื่อทำการคัดลอกลิงก์ แล้วก็พอได้ลิงก์คลิป TikTok เรากันมาแล้วให้ลิงก์มาวางพอวางลิงก์ไปได้แบบนี้แล้วก็ให้เราใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มไปได้เลยนะผมเราก็ใส่จำนวนไปเนาะ แล้วก็พอได้ใส่ทั้งลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วแบบนี้เราก็กดสั่งซื้อกันไปได้เลยนะครับผมเราก็กดสั่งซื้อกันไป แล้วพอได้กดสั่งซื้อกันไปแล้วนะผมคำสั่งซื้อของเราก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกกับเราแบบนี้นะครับผมได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วอะไรแบบนี้เนาะตอนนี้ง่ายๆก็จะเป็นการสั่งซื้อเสร็จสิ้นได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับผมก็ทำแบบนี้กันไปเลยเนาะหรือว่าใครที่ผมได้สั่งซื้อกันไปแล้วเราอยากจะดูออเดอร์นะผมว่าหลังจากการสั่งซื้อเป็นยังไงเนาะก็เราได้กดมาที่ตรงนี้กันได้นะครับผมที่ประวัติการสั่งซื้อกันเนาะ แล้วพอได้กดเข้ามากันแล้วผมที่ประวัติการสั่งซื้อเขาก็ได้มีการแจ้งบอกยอดออเดอร์สถานะรายละเอียดออเดอร์อะไรแบบนี้กับเราสามารถที่ดูกันได้เนาะอย่างออเดอร์ที่เราได้ทำการไปสักครู่นี้จากทางเว็บไซต์เขาก็มีการแจ้งบอกเรามานะผมว่ากำลังดำเนินการอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็รอกันไปก่อนเลยสักครู่นะผมไม่ต้องไปใจร้อนเนาะหรือว่าใครที่กำลังรอกันอยู่แล้วแล้วเกิดสนใจบริการอะไรอื่นเพิ่มเติมในทางเว็บไซต์ผมเลยอยากจะดูบริการอะไรเป็นการเสริมเพิ่มเติมเนาะก็ให้เราได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้นะครับผมที่เขาบริการเนาะ แล้วพอได้กดเข้ามากันแล้วที่บริการนะผมหน้าต่างของบริการก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะผมให้กับเราสามารถที่จะกดเข้ามาเพื่อมาดูหมวดหมู่บริการอะไรกันได้เพื่อการเสริมเพิ่มเติมหรือว่าหากสนใจบริการไหนอื่นเป็นเสริมเพิ่มเติมก็สามารถที่จะเข้ามากันได้ผมในหน้าต่างตรงนี้เนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับผม จะมีหมวดหมู่บริการให้เราได้เลือกกันได้แบบนี้เลยเนาะ หรือว่าใครนะผมในระหว่างนี้ที่กำลังดูหมวดหมู่บริการอะไรเป็นการเสริมเพิ่มเติมหรือว่าทำการอะไรเป็นการอยู่แล้วผมแล้วอยู่ในเว็บไซต์เนาะเกิดมีปัญหาในการใช้งานหรือว่ากำลังใช้งานกันอยู่แล้วเกิดมีปัญหาเนาะให้เราได้สามารถที่จะกดกลับมาที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันได้นะครับผมเพื่อจะมีหัวข้อติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้เนาะเราได้กดคลิกเข้าไปนะครับผมเพื่อแจ้งปัญหาแอดมินได้นะผมเขาก็จะขึ้นช่องทางการแจ้งปัญหาแอดมินให้เราได้2ช่องทางแบบนี้เลยนะผมเราได้สามารถที่จะแจ้งปัญหาแอดมินได้เนาะก็ได้เป็น2ช่องทางนี้เลยนะผมกับเราสามารถที่จะไปแจ้งปัญหาได้เนาะใครเกิดปัญหาอะไรยังไงก็เลือกช่องทางตามที่เราสะดวกกันได้เลยนะผมกับช่องทางการแจ้งปัญหากับแอดมินเนาะก็ตามนี้เลย หรือว่าใครที่ผมได้ใช้งานไปแล้วก็ราบรื่นดีไม่จำเป็นต้องแจ้งปัญหากับแอดมินนะผมใช้งานไปแล้วก็สะดวกลื่นไหลนะผมแล้วอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักเข้าไปใช้งานเว็บไซต์ดูนะผมก็เราได้สามารถที่จะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักกันได้แบบง่ายๆนะครับผมเพียงแค่เรากดเข้ามาที่ตรงนี้เนาะที่คำว่าแนะนำเพื่อน แล้วก็พอได้กดเข้ามากันแล้วที่การแนะนำเพื่อนนะผมหน้าต่างของการแนะนำเพื่อนก็ได้เป็นอย่างนี้เลยนะครับผมครับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็มาแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักเรากันได้แบบง่ายๆเลยนะผมเพียงแค่เรากดเข้ามากันแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้นะผมไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักเรากันเนาะเท่านี้นะผมเดี๋ยวให้เขาได้กดเข้ามาในลิงก์เพื่อมาทำการสมัครแล้วก็ทำการอะไรต่างๆในเว็บไซต์นะผมตอนนี้ง่ายๆก็ได้เป็นการสมัครกันที่เรียบร้อยแบบง่ายๆเลยนะผมสำหรับใครที่อยากจะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักเราเนาะ หรือว่าใครในหน้าที่นี้นะผมที่กำลังดูคลิปวิดีโอของผมอยู่หรือว่ากำลังทำตามอะไรกันอยู่แล้วทำการในมือถือนะครับผมตอนนี้ในส่วนของเว็บไซต์ KMM นะผมจะมีเวอร์ชันเป็นแอปพลิเคชันด้วยนะผมให้กับท่านได้สามารถที่จะใช้การกันได้แบบง่ายๆกันได้ด้วยเนาะสำหรับใครที่ใช้งานในมือถือหรืออุปกรณ์พกพาของท่านแบบใช้งานกันบ่อยๆแล้วผมในตอนนี้เว็บไซต์นะผมมีเวอร์ชันเป็นแอปพลิเคชันด้วยนะผมให้กับท่านได้สามารถที่จะมาดาวน์โหลดแล้วผมเพื่อไปติดตั้งเป็นแอปพลิเคชันเพื่อให้ได้ใช้งานกันได้แบบง่ายๆกันได้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ใช้งานในมือถือเนาะสามารถที่จะมาดาวน์โหลดติดตั้งเป็นแอปพลิเคชันเพื่อไปใช้งานกันได้ด้วยนะผมในส่วนเว็บไซต์เนาะก็ตามนี้เลยนะครับผมแล้วเพื่อไม่เสียเวลาอะไรด้วยเนาะเผื่อผมพูดอะไรกันไปมากแล้วเผื่อพูดผิดกันไปบ่อยแล้วด้วยเนาะก็ลองกลับมาดูผมคลิปวิดีโอ TikTok ของเรากันดีกว่าผมว่าจะแชร์เป็นไงบ้างเนาะเผื่อยังไม่ขึ้นแบบนี้ก็ลองรีหน้าจอดูกันนะผมว่าเป็นยังไงเนาะ แล้วก็นี่เลยนะผมหลังจากที่ได้ทำการสั่งซื้อไปแล้วนั่งรอสักครู่นะผมตอนนี้ยอดแชร์คลิปวิดีโอ TikTok เราก็ได้เพิ่มขึ้นมากันเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วเนาะก็เพิ่มขึ้นมากันเป็นเสร็จแบบนี้แล้วนะผมก็มาเป็นเสร็จแบบนี้แล้วเนาะแล้วขั้นตอนก็ง่ายๆแบบนี้เลยผมสำหรับขั้นตอนในการทำเนาะใครที่สนใจจะเข้ามาทำตามผมก็ให้เข้ามาทำตามกันได้แบบง่ายๆเลยนะผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของเว็บไซต์ไว้ให้เนาะสำหรับท่านใดที่สนใจเนาะแค่กดเข้ามาในลิงก์ของเว็บไซต์แล้วก็มาทำตามกันได้เลยเนาะหรือว่าใครที่ได้เข้ามาทำตามแล้วนะผมแล้วเกิดมีปัญหาในการใช้งานนะผมหรือว่าเข้ามาทำการครั้งแรกแล้วเกิดมีปัญหาเนาะหากว่าเกิดมีปัญหาแล้วผมอย่าเพิ่งจะโวยวายไปเนาะในการสั่งซื้อหรือการทำออเดอร์แล้วผมให้ไปแจ้งปัญหากับแอดมินตามที่ผมได้สอนกันไปก่อนได้เลยเนาะในเว็บไซต์ก็มีให้แจ้งปัญหากับแอดมินได้นะผมหากว่าใครเกิดปัญหาก็ให้ไปแจ้งปัญหากับแอดมินได้ก่อนเลยนะผมอย่าเพิ่งที่จะโวยวายเนาะเผื่อเกิดปัญหาอะไรยังไงเขาจะได้แก้ปัญหากับเราได้นะผมในส่วนออเดอร์ของเราหรือว่าการทำการอะไรต่างๆเนาะ และในส่วนของวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะผมในส่วนของเว็บไซต์เนาะที่วิธีสอนผมก็สอนกันไปหมดแล้วนะผมในวันนี้เนาะถ้าผมพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดไปก็ต้องขอโทษกันด้วยนะผมในคลิปวิดีโอของวันนี้เนาะหรือทำกันไปแล้วก็ให้อภัยกันได้แล้วดูจนจบถึงตอนนี้ผมต้องขอบคุณกันด้วยผมจะรับชมเนาะก็ขอบคุณนะครับ